หลวงพ่อนิ่งก่อนนะครับ ยืนอยู่ก่อนนะครับ
อ้าว
เดี๋ยวจะกล่าวคำถวายก่อนนะครับ เอาทุกคนประนมมือขึ้น ตั้งนะโมสามจบครับ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สาธุนะสาธุบุญกับทุกคนที่ดูที่ร่วมทำบุญปัจจัย
นะโม
ที่กดไลค์กดแชร์ทำแค่สาธุก็มีบุญแล้ว
ตัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เจมาแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าวของข้าพเจ้า
ข้าวของข้าพเจ้า
ปัจจัยของข้าพเจ้า
ปัจจัยของข้าพเจ้า
สังฆทานของข้าพเจ้า
สังฆทานของข้าพเจ้า
ได้มาโดยบริสุทธิ์ใจ
ได้มาโดยบริสุทธิ์ใจ
ขอบูชาพระพุทธ
ขอบูชา
พี่บัวประตูมาลอย
ขอบูชาพระธรรม
ขอบูชาพระธรรม
น้อมนำตักบาตรพระสงฆ์
น้อมนำตักบาตรพระสงฆ์
จิตใจจำนง
จิตใจจำนง
ตรงต่อพระนิพพาน
ตรงต่อพระนิพพาน
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้พบในสิ่งที่ต้องการ
ขอให้พบในสิ่งที่ต้องการ
และปรารถนา
และปรารถนา
ในเบื้องหน้านี้เทอญ
ในเบื้องหน้านี้เทอญ
สาธุ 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 ทุกคน คนไหนที่ยังไม่ได้ให้ไปตักบาตรให้มาอยู่ด้าน
เราก็จะจัดถวายซองด้วยไหมแม่ ไอ้เงินยอดที่เหลือน่ะ จัดโอนเอา
เดี๋ยวให้กลุ่มที่ตักบาตรชุดแรกก่อนนะครับ เชิญทุกคนเว้นแต่คนถ่ายภาพนะครับ เชิญครับ เชิญครับ ทุกคนที่ยังไม่ได้ตักบาตรนะครับ ออกมาข้างหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวยายรอนะครับ ให้ชุดหนึ่งให้ห่างๆกันไปอยู่รอก่อนนะครับ เอาเข่งด้วยนะครับ เดี๋ยวรออยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ ข้างช้าง เดี๋ยวภาพจะไม่เห็นพระคุณเจ้า เข้าไปอยู่ข้างๆนะครับ อยู่ข้างๆช้างนะครับ อย่างนั้นเลยครับ อย่างนั้นเลยครับ ยืนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตักเสร็จแล้วออกเลยนะครับ ตักเสร็จแล้วออกเลยนะครับ เดี๋ยวเรายื่นของให้กับงวงช้างมาด้านนี้ก็ได้ป่ะ มาอย่างนี้ด้วย ด้านนี้ด้วยมา เดี๋ยวมันจะออกกันแน่น อยู่ฝั่งนี้ด้วย ถอดรองเท้านะครับรองเท้าถอดด้วยนะครับ
ของใครอ่ะ
ใส่ข้างในก็ได้
ใส่รวมๆกัน เดี๋ยวพี่น้องชุดชาวกวยเราค่อยว่ากันนะครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าได้รับบิณฑบาต
ไม่ เราทำซองมาให้
ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ
พระต่างหากนะครับ แล้วก็ให้วัด
ผมจะไม่ใช้เสียงนะครับ ต่อไปนะครับ จะไม่ใช้เสียง
โอ้
ให้พวกเราได้หยิบของใส่ช้างไปเลยนะครับ
เออ เออ
กูถอดรองเท้าออก เดี๋ยวบ่ได้ใส่บาตร อย่ายืนเหยียบรองเท้าถอดรองเท้าไป
มิดอีกแล้วพี่น้อง เมื่อวานค่อย นาโน ดูโนดูโนดูโน โนใส่บาตรนะครับ โน ดูมือโนดูมือโน เออเก่งมากเลยลูก ปล่อยด้วยปล่อยด้วย
ไปยืนตรงนู้นก็ได้ค่ะไปยืนตรงนู้น ก็ได้ค่ะไปยืนเลย ยืนแล้วก็หันหน้ามา ยืนตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อหญิงอย่ามาหน้าลูกหญิง
สำหรับทุกท่านนะครับที่ ประตักบาตรที่โวในวันนี้นะครับ ก็อย่างไร ให้ใส่ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนถ้ามีปัจจัยก็ใส่ ที่พระองค์แรกของหลวงพ่อเลยนะครับ
หลวงตาขอขึ้นหน่อยหลวงตา โนโน โนได้จับเงินแล้วไม่อยากปล่อยนะโนอะ ขอเองได้ไหมอะโนบอก เฮ้ยโนจะเตะโนจะเตะดูขาดูขาโน เตะเลยว่าเข้าใจเตะเลยเด้ บ่เข้าใจเตะเลยเด้
มันรับของมาแน่พนาง
หัว ผ่าปิดหนาบัวเบี้ยวดึงขึ้นนะ อ๋อ อืม อืม อ่า มันออกพรรษานะครับมันออกพรรษา อ๋อ อ๋อ ดูเลิศ เลิศดูเลิศ
ไปดูฝั่งโน้นนะคะ
หญิง แม่ป้อนขนมแล้ว กินมาม่าไหมหญิง
เอาใส่ให้
อืม ไม่จะกัดมือด้วยนะ บัวบอกขอมาม่าได้ไหม อืม หญิงเก็บกินอ่ะ เออวันนี้ถูกกันแล้ว ของตา ค่าใส่ขอ100
รูปไหนไม่นี่เราก็เอาออก
ค่าใส่ขอ100อืม
มาเพิ่งให้รางวัลสวัสดีค่ะ
แม่แม่ แม่ อ๋อไม่หรอก เออบัวได้ทิปแล้ว บัวได้ทิปแล้วพี่ใหญ่พี่ใหญ่กับย่าไปรวบไปถ่ายรูปเบิ้ง อ๋อ เอาเด้อ หนึ่งสอง ไอ้หญิงหญิงไงลูกเจลูก โอเคครับ โอเคครับ หนึ่งสอง โอเคครับ โอเคครับผมได้แล้วครับ
เอาอยู่ใต้อีกพระมุนีอยู่ใต้บอก เป็นพระมุนีนะคะ เอาหน้าพระมุนี
บัวคำเงินเต็มมือ นี่ก็เป็น พระอาจารย์นะครับ ที่มาจากมหาสารคาม จะมาหาบัวประจำนะครับ อ๋อดูโนดูโนตาโนดิ ตาลอยลูกตาลอยแล้วนั่นน่ะ โอเคครับขอบคุณครับได้แล้วครับ
ยายขายบ่
อ่ะหญิงดูหญิงจะกินหนมดูตาหญิงสิมีหนมไหมมีหนมไหม ดูตานางละ มีขนมไหมอ่ะ
อ่ะถุงก่อนถุง
สูงเอาเตะเตะแล้วนะ สิงไปไหนอ่ะ ทำไมเที่ยงวะเนี่ย
หลบ ก็ขอกราบรัตนานิมนต์พระคุณเจ้าอีกรอบหนึ่งครับไปตั้งมาอีกรอบหนึ่งครับเพราะยังมีพี่น้องยังเยอะอยู่นะครับ ชาวกุยเรายังไม่ได้ตักนะครับพี่น้องแสมทราย บ้านเรายังไม่ได้ตักนะครับเราให้พี่น้องทางไกลก่อน นะครับตอนนี้เราจะ
บัวได้ทิพย์แล้วบัวได้ทิพย์แล้ว
เป็นชุดชาวกุยวางให้ยืนอยู่ทุกเชือกเลยนะครับพี่น้องบ้านเรา ถือสังฆทานเข้าไปเลยนะครับ นิมนต์อีกรอบหนึ่งครับนิมนต์อีกรอบหนึ่งครับเพราะว่า ญาติพี่น้องมาเยอะนะครับ ท่านที่ตักบาตรเสร็จแล้วเข้ามาอยู่ข้างหน้าเลยนะครับออกมาอยู่นี่เลยนะครับ
บัวลูกภาษาเดี๋ยว คลิปต่อไปนะผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะเก็บภาพชาว